DJ Khaled. I like me better when I'm with you.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เพนนำเสนอเมนู ต้มยำปลาช่อนแบบบ้านๆค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีปลาช่อน หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ส่วนผสมก็มีมะนาวค่ะ ตะไคร้รากผักชี หอมแดงมะเขือเทศ แล้วก็คนอร์นะคะ วัตถุดิบของเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงของเราก็มีนะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ ผักชีใบเลื่อยค่ะทุกคน แล้วก็มีผงปรุงรส น้ำปลา พริกสดนะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะ เราทำง่ายๆแบบบ้านๆนะคะ นี่เราก็ขาดใบมะกรูดนะคะ ลืมซื้อมาค่ะ ส่วนปลาก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างเกลือด้วยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่หอมกระเทียมข่าตะไคร้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยคนอร์1ก้อนนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ให้เครื่องเทศสุกแล้วก็หอมค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะทุกคน ใส่ปลาลงไปหมดแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะทุกคน พอปลาเริ่มจะสุกแล้วเราก็ใส่ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ พริกสดค่ะ ลงไปประมาณ 5-6 เม็ดนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ทุบๆนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะทุกคน ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเผ็ด แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม หลังจากนั้นเราก็ใส่ มะเขือเทศนะคะ ลงไปเลยค่ะ พอปลาสุกแล้วเราก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ พอเราจะใส่ทีหลังก็ได้นะคะ หรือจะใส่ลงไปในหม้อเลยก็ได้ค่ะ มะนาวค่ะ ถ้าเกิดเปรี้ยวไม่พอเราก็มาใส่ข้างนอกได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นค่ะทุกคน พอเราปรุงรส ได้ตามใจชอบแล้ว เราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มยำปลาช่อนค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มยำปลาช่อนค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆ เราทำทานเองนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ ว้าว สุดยอดมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวลงมือทานเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching, my friend.
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's